สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> เราก็มาวาดกันเลยดีกว่าครับโดยการขึ้นวงกลมนะครับนี่พยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะแบบผมเลยนะครับโอ้โหกลมดิกเลย จากนั้นแล้วนี่คือเส้นตรงแนวตั้งคือเส้นจมูกนะครับแนวนอนคือเส้นตานะจากนั้นเราก็วาดทรงกลมเป็นไข่ห่านนะเป็นลูกตานะครับโดยระยะของตาสองข้างนี่ต้องห่างจากเส้นตรงกลางซึ่งเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะให้มันห่างประมาณเท่าๆกันนะครับนี่ตาเราจะได้ตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่อย่างเป๊ะโอ้โห จากนั้นเราก็ทำการวาดลูกตานะครับทรงกลมนะ นี่สองลูกนะครับนี่คือลูกตานะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดตรงลูกตาเป็นคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมต่อกันนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ผมมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับก็มั่วเลยครับ <laughs> แล้วนี่คือเปลือกตาล่างนะครับนะวาดแล้วมันจะเฟี้ยวมาก <laughs> แล้วนี่คือแก้มนะครับแก้มก็กลมๆอยู่ตรงใต้ตาเลยนี่ประมาณนี้ครับแล้วก็วาดปากปากก็แบะๆหน่อยแล้วก็เติมขนตาไปครับนี่สามเส้นอย่างนี้เลยแล้วก็มีคิ้วนะครับวาดคิ้วนี่แบบนี้หน่อยนะครับตาเราห้อยครับโอ้โห แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการวาดเป็นหมวกนะครับนี่ก็เป็นขอบหมวก ตัวที่ผมจะวาดอยู่รู้สึกจะชื่อน้องพอมนี่นะครับ <laughs> ก็มาจากเรื่องมหัศจรรย์โรงละครดิจิตอลนะครับหรือจะชื่อภาษาอังกฤษก็ The Amazing Digital Circus นะครับ ซึ่งเรื่องเป็นยังไงนี่บอกได้เลยว่าผมก็ไม่รู้จักนั่นเองนะครับ แต่ในเมื่อ วาดแล้วเราก็ต้องวาดให้ได้ทั้งทุกเรื่องนะครับผมก็เลยต้องจัดเลยนะเป็นสายวาดแล้วก็ต้องพยายามวาดให้ได้เป็นทุกอย่างนะครับก็เริ่มวาดเลยนะครับนี่แล้วนี่คือหมวกนะครับ หมวกของน้องเขาก็จะเป็นหมวกโจ๊กเกอร์นะครับ เป็น clown เป็นตัวตลกนั่นเอง จัดไปเลยนะครับนี่ มันก็จะมีลายแบบนี้ เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ขีดขีดไปนี่ตรงนี้หน่อยแล้วก็ขีดนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆจะแยกไม่ออกนะครับตัวตลกมันจะมี2สีนะครับนี่ผมระบายสีดำให้ดูคร่าวๆเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจลงสีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนี่ ดำขาวสลับกันนะครับเห็นไหม มันจะแบบ2สีสลับกัน ถ้านึกภาพก็จะเหมือนกับ ตัวตลกที่เขาแสดงในโรงละครสัตว์นะครับ มันชอบจะใส่สีแดงสลับกับสีน้ำเงินครับแบบนี้เลยและนี่คืออนาโตมีอนาถานะครับนี่เป็นการร่างโครงผมก็ร่างโครงคร่าวๆเลย ลักษณะจะเป็นรูปร่างเด็กหน่อยนะครับก็จะตัวเล็กๆแขนสั้นขาสั้นนะประมาณนี้นี่ก็วาดท่อนไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับนี่แค่นี้เราก็ได้อนาโตมีแล้วเนี่ยพอเพื่อนๆร่างอนาโตมีได้ที่เหลือคือแค่แต่งรายละเอียดเท่านั้นครับ ช่องผมก็จะสอนการร่างโครงร่างแบบง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการแต่งตัวละครนะครับ แต่งเสื้อแต่งรายละเอียดไปเรื่อยๆ นี่แล้วนี่คือชุดของน้องเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นตัวตลกนะครับ ชุดก็จะมีโค้งเว้าของเอว แล้วตรงนี้ก็เป็นช่วง ตรงขอบ ขอบตรงเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวง่ามขานะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะป่องๆนะครับแบบนี้เลยกลมๆ พยายามกลมนะครับให้มันเท่าๆกัน เพราะนี่ยืนตัวตรงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ขา นี่ผมอาจจะร่างแล้วไม่ตรงกับ anatomy ที่เราร่างไว้ก็ช่างมันนะ เพราะว่า anatomy นี่คือวาดแค่เป็นโครงคร่าวๆนะครับ เราก็แค่ดูเป็นสเก็ตคร่าวๆเท่านั้นก็พอครับ ดูเป็นแค่การกะระยะ แต่เราจะวาดตามหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วนี่คือเท้านะครับ นี่ แค่นี้เราก็จะวาด character ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีโครงที่ดีนะครับแล้วนี่คือลายมันเดี๋ยวผมระบายให้ดูเลยครับ นี่มันจะสองสีนะครับ นี่คือแขนแล้วก็ถุงมือ ใส่ถุงมือด้วยนี่นิ้ว เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ต้องวาดอะไรให้มันยุ่งยาก เอาง่ายเข้าว่านะครับ นี่แล้วก็นิ้ว แล้วก็เดี๋ยวขอเติมลายก่อนนะครับ นี่ ทาให้ดูมีสองสีนะประมาณนี้นี่ตรงขาตรงนี้ด้วย เกือบลืม นี่ทำให้ดู โคตรน่ารักครับแบบนี้ภาพนี้ <laughs> ต่อไปนะครับมาตัวเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่สกายแล้วครับสกายต้องพาเพื่อนมาด้วยนะครับ <laughs> สำหรับเพื่อนตัวแรกที่เราจะมาวาดกันนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับผมก็ยังไม่รู้จักชื่อนะครับนี่คือเส้น balance เดี๋ยวเรามาวาดตากันก่อนเลยนะครับแล้วก่อนอื่นก่อนที่จะวาดตาเรามาวาดปากก่อนเลยนะเพราะปากเขาเด่นโคตร ถ้าเราวาดปากได้ตาเราก็จะได้ไม่ต้องไปเบียดบังปากนะครับ <laughs> ฉะนั้นแนะนำให้วาดปากยิ้มๆก่อนเลยแล้วค่อยวาดตานี่ ตาก็จะดูแบบค่อนข้างจะออกดูเจ้าเล่ห์นะครับ แต่เหลือเชื่อนะครับ character ตัวนี้มันเป็นกระต่ายนะครับโอ้โหเนี่ยครับเป็นกระต่ายตัวโย่งเลยนี่หัวก็จะแบบวงลีลีอย่างเงี้ยนะครับ แบนๆลีลีแล้วก็มีหูกระต่ายหูโคตรจะยาวเลยครับแบบนี้เลยนี่เนี่ยประมาณเนี้ย ต่อไปก็เป็นวาดเป็นคอนะครับคอก็มันก็โอ้โหคออย่างกับยีราฟเนี่ยสาบานว่านี่คือกระต่ายนะครับ <laughs> แล้วนี่คือ anatomy อนาถานะครับเป็นช่วงท้องมีเอวแล้วก็มีกางเกงในครับนี่แล้วก็ขีดขายาวๆมาเลยครับนี่หักเป็นสองท่อนหน่อยท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้า ก็จะโตๆหน่อยนะครับแบบนี้ เนี่ยเท้าอุ้งเท้า แล้วก็ เราก็จะมาวาดเนี่ยเติมนิดนึงคอรู้สึกมันจะยาวเกินมันจะเป็นยีราฟแล้ว มือผมก็จะวาดอย่างนี้ หักแล้วมาเท้าสเอลโอ้โหมันจะหล่อไปไหนวะเนี่ย ท่านี้เลย นี่พอเรามีอนาโตมีอนาถาแล้วที่เหลือก็คือเติมรายละเอียดครับนี่คอผมก็จะสั้นสักหน่อยนะเมื่อกี้ยาวไปอย่างกับยีราฟเลย <laughs> แล้วนี่คือเสื้อมันนะ เสื้อมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกไว้ชุดนี้ผมนึกถึงมาริโอชุดคล้ายๆมาริโอเลยเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นกระเป๋ามั้ง ประมาณนี้ ตัวยาวๆเลยนะครับ นี่ตัวยาวเป็นกล่องเลยแล้วก็ขารีบๆเหมือนตะเกียบ เหมือนตะเกียบเหมือนหลอดเนี่ยใส่ไปปึ๊บแล้วก็งอนิดนึง นี่ตรงนี้ก็เหมือนเป็น อะไรอะ กางเกงยีนถูกพับขึ้นมาหรือไม่ก็เป็นถุงเท้าอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> แล้วนี่คืออุ้งตีนกระต่ายนี่ขาก็จะเป็นกระต่ายอย่างนี้เลยครับ โอเคประมาณนี้แหละไม่ยาก สวยงาม ตอนนี้ก็เหลือแค่มือละ มือก็ขีดมาเลยครับ ปึ๊บ นี่ตามอนาโตมีเราเลยแล้วก็ถุงมือใส่ไปแล้วก็มือวาดให้มันดีขึ้นอีกนิดนึง นี่อย่างนี้ นี่ตามเลยครับ ฟืบนี่มันไม่เท่ากันเราก็ลากเพิ่มเข้ามาหน่อยนึง นี่สวยงามครับ โอเคนี่เติมให้มันเข้มๆนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่ชัด <laughs> โอ้โหยิ้มได้น่ากลัวมาก เอาครับมี2ตัวเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่ามันไม่จุใจนะครับผมก็ต้องใส่อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ คราวนี้นี่น่าจะเด่นๆหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หัวหน้าคณะละครหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ แต่เราจะมาวาดกันครับมาถึงเราก็วาดเป็นลูกตาก่อนเลยครับนี่ สังเกตนะครับเวลาเราวาดตากลมๆเนี่ยให้ดูเส้นตรงแนวตั้งนะครับซึ่งเป็นเส้นจมูกหรือเส้น balance นะครับเวลาเราวาดตาเราก็ต้องให้ห่างจากเส้นนี้ให้มันประมาณเท่าๆกัน2ลูกนะครับตาเราจะได้ตรงเป๊ะนะครับนี่ ไม่ห่างกันเยอะเกินหรือติดกันจนกลายเป็นตาเหล่นะครับเนี่ยให้ดูเส้นนี้กะเอาไว้ให้ดีนะครับ จากนั้นนี่ก็จะเป็นโครงนะครับอันนี้ไม่ใช่หมวกนะครับที่ผมวาดอยู่นี่คือโครงของฟันด้านบนนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นลักษณะของเมาส์นะครับเป็นปากเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นริมฝีปากบนนะครับแล้วนี่ก็คือฟัน ไม่ใช่หมวกนะครับมันคือฟัน นี่ มันเหมือนมีตาอยู่ใต้ปากตัวเนี้ย นี่คือฟันนะฟันบน มีกี่ซี่ก็ไม่รู้นะผมขี้เกียจนับนะก็วาดวาดไป <laughs> แล้วนี่คือเหงือกบนนะครับ เหงือกบนไม่พอนะครับนี่มันใส่หมวกด้วย ผมก็ไม่รู้นะตัวละครนี้สำคัญประมาณไหนนะเพราะว่าท่าทางน่าจะเป็นเจ้าของโรงละครหรือเปล่า เหมือนเป็นนักมายากลด้วยซ้ำนั้นเนี่ย แล้วก็นี่ก็คือปากล่างนะครับ นี่แล้วตรงนี้คือ ฟันด้านล่างเป็นโครงไปก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็นรูปฟัน มันจะง่ายกว่านะถ้าเรามีโครงเนี่ยแบบนี้เลยฟันเราจะได้ดูเรียงสวยเหมือนใช้ที่ดัดฟันนะครับแต่ผมอาจจะวาดเบี้ยวนะ <laughs> นี่ขีดๆไปนะครับจะวงจะเบี้ยวช่างมันนะไม่แคร์ เรามาวาดเล่นๆเอาสนุกเอาฮานะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ โอเค เห็นไหม ตอนนี้ผมก็สามารถวาด character ได้ 2-3 ตัวมีเพื่อนแล้วนะมันจะได้สนุกสนานเฮฮานะวาดตัวเดียวมันรู้สึกจะเหงาเหงาไปหน่อย เนี่ยเวลาเราวาด anatomy ก็คล้ายๆกันนะมีขาท่อนบนท่อนล่างมีกางเกงในมีอะไรเงี้ยฝึกวาดอย่างนี้ไปนะเพื่อนๆก็จะชำนาญในการขึ้นโครงเลยนะครับ เนี่ย จริงๆผมไม่จำเป็นต้องขึ้นก็ได้นะ <laughs> แต่นี่ผมก็พยายามขึ้นให้ดูนะเพื่อให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยจะได้รู้หลักการวาดนะ เนี่ย พอเราวาดโครงชำนาญแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดโครงต่อไปก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เรามือใหม่นะครับถ้าเรามือใหม่เราก็ฝึกวาดได้นะแบบนี้เลยใช้โครงจะง่ายกว่านะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับเนี่ยผมก็ acting ตามที่ผมอยากได้แล้วแต่ แล้วจากนั้นพอเรามีโครงแขนขาตัวครบแล้วก็จัดเลยนะรายละเอียดนี่ใส่เสื้อผ้าให้มันนะครับไปจำรายละเอียดของเสื้อผ้ามันเอาไว้นี่ปกคอเสื้อแล้วก็เติมเม็ดกระดุมกลมๆเนี่ยแบบเนี้ยไปจำรายละเอียดมานะไม่ยากครับ นี่ปกคอเสื้อ ใส่ไปนะปกเสื้อแล้วก็มีชุดก็รีบๆนิดนึงให้มีโค้งเว้าแล้วก็เป็นยาวลงมาแบบนี้ มันจะเหมือนชุดนักมายากลเลย เนี่ยแบบเนี้ย แล้วตรงนี้ก็เป็นเป้ากางเกง ขาก็แบะๆหน่อยนะเพื่อความเท่แล้วก็รองเท้า ง่ายๆอย่างนี้เลย นี่แบบนี้เลย สวย เนี่ย perfect ครับสมบูรณ์แบบ <laughs> แล้วตรงนี้ก็ชุดสูทมันก็เติมรอยยับนิดๆหน่อยๆให้นะครับเนี่ย นี่เนี่ยเติมสูทพอมีชุดสูทเราก็เติมรอยยับให้มันดูมี detail นะครับ เล็กๆน้อยๆแล้วนี่ก็คือมือก็ใส่ถุงมือไปแบบนี้ โอเค แล้วก็ไม้เท้า มันจับไม้เท้าอยู่นะเหมือนเป็นไม้เท้าเวทมนต์ ก็ง่ายๆครับทรงกลม นี่แล้วก็ยาวลงมาแล้วก็ปิดแค่นี้เอง โอ้โหเฟี้ยวจัด อ่ะโอเค3ตัวรู้สึกมันยังน้อยไปนะขอวาดอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน <laughs> ตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่แต่วาดเป็นกลมๆแต่ถ้าเพื่อนๆวาดกลมๆไม่ได้นี่ทำแบบผมเลยนะจุดๆๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะครับพอเรามีจุดแล้วเราค่อยลากอีกชั้นหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็ได้ทรงกลมที่ค่อนข้างจะกลมที่สุดแล้วนะแบบนี้เลย นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเวลาเราวาดทรงกลมนะครับ ค่อยๆแต้มไปเดี๋ยวมันก็กลมของมันเองนะ <laughs> นี่จากนั้นเราก็ ทำการ เหลานะครับนี่คือการเหลานะครับเหลาให้มันโค้งๆกลมๆเนี่ยเพิ่มรายละเอียดให้มันกลมพยายามเหลาให้มันกลม แล้วนี่ก็คือปากมันนะวาดปากก่อนเลยนะเพราะว่าจุดเด่นของมันคือปากนะปากเป็นตัวกำหนดลักษณะโครงร่างทั้งหน้าเลยนะครับฉะนั้นผมก็ขอวาดปากมันก่อนเลย นี่ไม่รู้มันคือสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับก็คล้ายๆสุนัขเลยนะตัวนี้ นี่ผมพยายามเกาให้มันกลมๆหน่อยครับนี่แล้วนี่ฟันมันนะผมบอกได้เลยฟันมันแม่งฟันฉลามชัดๆ <laughs> โอ้โห โดนง่าไปนี่เป็นเรื่องครับ แล้วก็เติมลูกตากลมๆตาใสๆเลยนะครับนี่มันจะกลมๆใสๆ เนี่ยเติมเดี๋ยวเติมแววนิดนึง นี่เติมแววไปแล้วก็นี่ผมระบายตาลูกตาดำนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับโอ้โห อย่างเท่ แต้มสีเหลือง 403 ให้เพลิดเพลิน ไล่เฉดเงาเขียวอี 208 แบบสยุมกึ๋ยรองพื้นบางๆด้วยเขียวอ่อน 206 เอาให้สนุก ลงสีทับให้ชุ่มด้วยฟ้า 305 ก็สวยอยู่ สีครึ่งซีกใช้ส้ม 406 เฟี้ยวได้ใจ ลองทับด้วยแดงมืด 708 ก็ดูดีใช้ได้ รีบหยิบสีน้ำตาล 507 มาปาดให้มัน คว้าแดง 104 มาแต้มแก้มอย่างระเรื่อ สีตาฟ้า 305 แต้มไม่ถนัดเพราะมันไม่แหลม สลับสีด้วยแดง 104 แทบจะเลอะเพราะมันทู่เหลือเกินใช้สีเทา 602 ลงเฉดเงาผิว เห็นความสั้นแล้วละเหี่ยใจ ลงดำปิดท้ายร้ายจริงๆ ว้าวปิ๊งแวบหยิบสีเหลือง 403 มาระบายขี้ฟันให้เหลืองอ่อย กระต่ายโย่งผิวชมพูมุ้งมิ้ง 110 เคลือบขนให้เนียนแบบบางๆด้วยสีทราย 401 เติมม่วง 705 เป็นเงาขนริ้วๆพริ้วๆคว้าชมพู 110 ระบายรองพื้นให้ทั่ว นีออนชมพูปาดเหลืองให้สีสดแสบลูกตา หล่อไปเปล่า ลูกตาสวยงามด้วยฟ้า 305 เหงือกเคลือบด้วยสีส้ม 406 ให้ออกรสส้ม ทับอีก layer ด้วยแดง 103 แต้มขี้ฟันจนคล้ายหินปูนด้วยสีทราย 401 ให้ดูมีสีสันดูแพง เสื้อมายากลสีชมพู 111 เด่นดึงดูดสายตา ไล่เฉดเงาส่วนสีขาวด้วยสีเทา 602 อย่างกรี๊ดลงสีดำปิดท้ายให้มีมิติโดดเด่น เท่แสลด รองพื้นสีชมพูอ่อน 110 ให้เนื้อเนียนนุ่มนิ่มละเลงบางๆด้วยม่วง 705 ขี้ฟันงามหยดย้อยด้วยสีทราย 401 แววตามุ้งมิ้งใสซื่อตาดำๆด้วยสีดำว้ายน่ารักเกิน